นี่ก็เป็นอาหาร มื้อที่หนึ่งของเราจะเป็นมื้อเที่ยงใกล้ใกล้เกินไปไหมนะ โอเคนะครับ กับข้าวก็จะเป็น4อย่าง อย่างแรกก็จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วง เนี่ย
รสชาติเป็นไงนะครับผม
ให้รสชาติก็คือ
ลองชิมดูก่อน นี่เป็นไก่นะครับผมไก่ป่านะครับผม
ใช้ได้เต็ม
กับผัดกับ
ใช้ได้
สับปะรด
เต็ม10ได้แล้ว
สอง
4นะ
เดี๋ยวใช้ได้แล้วแต่สิไว้สี่
<laughs> อ่ะก็เรากินกัน4คนใช่ไหม
อ่า
กินเสร็จกันไปแล้ว2คนนะ
ฮะ
ดูกับข้าวที่เหลือ
ยังกินต่อได้เลยนะครับผม
ดูกับข้าวที่เหลือ ครับ
ต้มต่อมานี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องนั่นครับ น้องพูดเบาๆ
ยัง เอาต่อไปเมนูต่อไปเป็นไก่ต้มขมิ้น
ต่อไปเป็นไก่ต้มขมิ้นนะสดน้ำสดน้ำ
สดน้ำนะครับผม ไก่ป่าจากตัวเมื่อกี้ครับผม ไง10เต็ม
10เต็มคือแบบ
คะแนนเต็ม 10ได้อะไร
หนึ่ งครึ่ง
ให้อ่อนกว่าเมื่อกี้เหรอ
ถ้าเกิดว่าหลับตาแล้วซดเข้าไปนะ
ชิมปั๊บนะ
แกงจืดแน่
คือรสชาติแบบเหมือนแกงจืดต้มจืด
ๆมันจืดไม่มีรสชาติเหี้ย ไม่ได้อะไรเลยนะ
นะครับ
นี่คืออย่างต่อไป
ครับผมเมนูต่อไป จะเป็นแกง
นี่คือ เทโพ
เดียโพนะ
เทโพปักเป็นปลาเค็ม
นี่เป็นดูสภาพมันยกเนื้อขึ้นมาหน่อย
ไม่ น่ากิน
โอเคน่ากินนะครับผม้
โอ ยจะชิม
น่าลองชิมนี่เป็นเนื้ออะไรครับผม
ปลาเป็นปลาเค็มไงมันจะเข้ากันไงกินกับ
ปลาอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ปลาที่มันว่ายน้ำได้แล้วก็
โอเค เนื้อปลา แซลมอนเลยเหรอ
เป็นไปได้ น้ำกว่า เนี่ย
ครับผมเนื้อปลาเนี่ย
เด้งๆ
รสชาตินี่ครับผม
เต็ม10เต็ม 10น้องต้องถามความอร่อยเหรอเต็ม10
เออ10 ติดลบ ความอร่อยเท่าไหร่เต็ม10ให้คะแนน
เอาใหม่เอาใหม่
ยังไง
เต็ม10ความอร่อยเต็ม10เหรอ
อ๋อนี่บอกว่าเต็ม10นี่ความอร่อยเต็ม10เลยครับผม
ความเค็ม แฮะ
เออหวาสมุทรเรียกพี่
ขมคอเลยทีเดียว แต่
คือกิน ถ้วยนี้หมดนะ คือไม่ต้องกลัวเป็นของพอกเลยนะ
ไตวาย
อ่ะ เมนูต่อไปเป็น
อันนี้ แกงเหลียงเอ้ยผักเหลียงผัดไข่
โอเค
อันนี้ยกให้แบบ อันนี้กดไลค์
นิ้วโป้งเลย
กดไลค์เลย
โกรธคนทำ
ไม่ก็ กดไลค์เลยก็คืออย่างอื่นมันแดกไม่ได้นะอันนี้ขอแค่ได้อย่างเดียว
อ๋อนี่
ไม่เป็นไรใช่
คือรสชาติอย่างอื่นทำให้รสชาติของจานนี้เด่นขึ้นออก
ใช่ใช่ ใช่มัน
มาตบด้วย
แต่เราเดี๋ยวเรามีเมนูแนะนำ
แนะนำ
บางอย่างท่านอาจจะคิดว่าไอ้นี่ก็ไม่อร่อยนะไอ้นี่ก็ไม่อร่อย
รสชาติเปลี่ยนแปลง
เราจะ
รสชาติแบบมาตรฐานคุณภาพขึ้นมา
แนะนำเลยแนะนำ
มาที่นี่ต้องกินให้ได้
นี่ต้องกินให้ได้ ครับ
น้ำ
เห็นไหมดูแล้วเกือบหมดแล้วกินจะเกือบหมดแล้วนะดูให้ดูขวดใหญ่ๆเงี้ย
เป็นใหญ่ นั่งกินกัน4 คนเอง กลัวมันเค็มไง
อร่อยสุดๆ
เม็ดข้าวเป็นไงบ้างนี่เม็ดข้าว
ถ้าจะได้
อาจจะได้นะ
โอเคจบ
โอเคครับผมนี่ก็เป็นบิว ระหว่างนั่งกิน ก่อนที่พ่อครัวแม่ครัวจะออกมากระทืบ